ช่วงหอมอร่อยทุกจานกับน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
วันนี้พามาแถวย่านเยาวราชครับเตือนคุณผู้ชมก่อนว่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่งถนัดเรื่องต้มตุ๋นมากผมนี่โดนมาแล้วทั้งต้มทั้งตุ๋นเลยสองแบบเลยเดี๋ยวตามความหอมอร่อยทุกจานกับน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกดูสิครับว่าวันนี้คุณผู้ชมจะโดนต้มหรือโดนตุ๋น สวัสดีครับเฮียชันยุทธโอ้โหเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าร้านนี้นี่ถนัดเรื่องต้มตุ๋นมากเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผมของผมมีตุ๋นหลายอย่างนะครับมีหูฉลามน้ำแดงกระเพาะปลาน้ำแดง
โอ้โหคุณผู้ชมลองมากินดูไหมมีทั้งนกกระจอกเทศแพะนะฮะแต่ที่ยืนอยู่นี้รู้สึกว่าขาหมูเฮียนี่มันหอมกลิ่นเตะจมูกจังเลย
ครับผม ครับครับครับ ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ทีเด็ดอยู่ตรงไหนครับ
ที่เด็ดอยู่ที่ว่าก่อนมาทำของผมมาเผาให้ขนออกหมดนะครับแล้วก็มาต้มด้วยเครื่องยาจีนหลายชนิดครับ
ครับ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลาแท้ครับ
อ๋อมันเลยหอมแบบนี้เลย
ครับผม
โอ้โหนี่เสียดายนะครับคุณผู้ชมครับทีวีนี่ไม่สามารถส่งกลิ่นไปได้ไม่งั้นจะไปเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ผมก็มีน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนะครับมอบให้ร้านนะครับเอาไว้ทำขาหมูนะฮะตุ๋นแพะแล้วก็อาหารต่างๆให้หอมอร่อยทุกจานเลยนะครับ
ครับ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกหอมอร่อยได้คุณค่า ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกหอมอร่อยได้คุณค่า วันนี้ขอแนะนำร้านเป็ดลุ่งโลดแค่ชื่อก็รู้ว่าเจริญเมนูก็เกินคาดโยกย้ายได้ตามใจชอบเพียงแค่บอกเจ้าของร้านทั้งเป็ดทั้งหมี่อร่อยด้วยท็อปปิ้งหลากหลายตกลงเป็นเป็ดหรือไอศครีมกันแน่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ร้านนี้เนี่ยที่แนะนำให้คุณผู้ชมมากินเพราะอะไรเพราะเป็นร้านที่มีหลากไอเดียข้อหนึ่งเลยสองเมนูเยอะสามเจ้าของร้านคุยสนุก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
<laughs> เอาอันแรกก่อนพี่มงคลร้านพี่มงคลขายอะไรบ้าง
เริ่มแรกเราเราร้านเป็ดพะโล้ก่อน
ครับ เป็ดพะโล้ก่อน
แล้วก็ต่อมาก็เริ่มกระจายเมนูออกไปให้หลากความหลากหลาย
ครับ
ความคิดผมเนี่ยคือเราอยากจะกินข้าวหมูแดงข้าวมันไก่แต่ว่าถ้าเกิดไปนั่งร้านที่เขาเกิดเจ้าของร้านไม่ค่อยชอบที่หน้ากันเราก็ต้องกินร้านหนึ่งลุกๆไปร้านหนึ่งผมก็เลยเกิดไอเดียว่าเอามา
อืม อืม
mix อยู่ในชามเดียวกันดีกว่า
อ๋อเอาง่ายๆอย่างเมนูที่นี่มีกี่เมนู
ที่หกสิบแปดเมนู
หกสิบแปดเมนูร้านเป็ดพะโล้อะไรจะมีเมนูมากขนาดนั้นครับมีอะไรบ้างพี่เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมากครับเราใช้งี้ฮะว่าเราหลักคือว่าเราหนึ่งวัตถุดิบพยายามกระจายให้ได้หลายเมนู
ครับ
สร้างสรรค์เพื่อจะ ร่วมใช้ต้นทุนร่วม
อืม
อย่างเป็ดพะโล้อย่างเดียวเนี่ยถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ครับ
เราเอาเป็ดพะโล้มาเป็นข้าวได้ไหมก็เป็นข้าวหน้าเป็ด
ครับ
เอาเป็ดพะโล้ผัดชากระทะร้อนก็เป็ดพะโล้ผัดชากระทะร้อน
โอ้โห
นี่เราก็กระจายได้สามเมนูแล้วเป็ดอย่างหนึ่งเราทำมันเป็นเป็ดตุ๋น
อืม
เป็ดตุ๋นก็ทำทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปก็ได้อีกก็ได้หกเมนูอีกแล้วแค่สองแค่หนึ่งเป็ดเราก็กลายเป็นหกเมนู
นี่ ได้หกเมนู เห็นบอกเมนูในร้านนี่มีเยอะมาก
ใช่ครับ
เพียบเลยแล้วบอกว่าจำได้หมดด้วย
ก็พอได้บ้างครับผม
เพราะอะไรถึงจำได้หมด
ก็ผมทำเองครับ
อ่ะผมลองทดสอบพี่เนี่ยพี่บอกจำได้หมดใช่ไหมอ่ะผมจะถามอันนี้แล้วกันคุณผู้ชมดูนะสามศูนย์หนึ่ง
ครับผม สาวสนุนเจียวกรอบครับ
โอ้โหห้าศูนย์สาม
เอ่อเป็นตระกูลของผัดฉ่ากระทะร้อน
อ๋อถูกถูกถูก
น่าจะเป็นหมูครับ
โอ้ถูกถูกเป็นหมูด้วยนะฮะเป็นหมูผัดฉ่ากระทะร้อนแต่เป็นสันในโอ้จำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วและอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่เวลาคนมากินแล้วต้องทานครับ
ร้อนครับผม สันในหมูนะฮะ เอ่อเป็นเป็ดพะโล้นี่แหละบางคนบางคนชอบเผ็ดก็เป็นเป็ดพะโล้ผัดฉ่ากระทะร้อน
ครับ ครับ
มาทานกับบะหมี่ลวกเปล่าๆแล้วมีน้ำซุปอ่าบางคนจะสั่งกระเพาะปลาเนื้อปูเป็นน้ำซุปเคียง
อ่า อ๋อ
มันก็ทานได้รสชาติทั้งเผ็ดแล้วก็จืด
ที่ผมได้ยินมานะเขาเนี่ยร้านพี่เนี่ยมันมีเป็ดพะโล้ใส่เนื้อปู
อ๋อแล้วลูกลูกค้าเขาจัดเองแต่ว่ากลายมาเป็นยอดนิยม
เออ แล้วร้านนี้แปลกอย่างเห็นบอกว่าไม่ใช่เมนูธรรมดามีเหมือนร้านไอศกรีมเลยมีท็อปปิ้งด้วยเหรอ
ก็ที่บอกว่าลูกค้าจัดไปด้วยตัวเองคือว่าสั่งอาหารสักหนึ่งอย่างแล้วอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็เพิ่มเติมได้อยากไปอันนั้นไปเจอนี่ไม่เจอนั่นนี่คือเรามีทั้งหมดสิบสี่รายการที่เป็นท็อปปิ้งเรา
ครับ ครับ ท็อปปิ้งมีสิบสี่รายการ
ใช่ครับแล้วก็
สมมติสั่งข้าวหมูแดงจะเติมอะไรดี
ก็ เติมอะไรดีก็เลือกเติมนะครับจากสิบสี่หลังนี้ฮะ
อ๋อทีนี้ผมถามพี่มงคลนิดนึงอยากจะรู้ว่าสอรุ่งโรจน์ของพี่เนี่ยนะมันแตกต่างจากร้านเป็ดพะโล้อื่นๆยังไงบ้างครับ
เราเราเน้นว่าเนื้อเป็ดเราเนี่ยจะเน้นความหอมก่อนเรื่องรสชาติเนี่ยเป็นเรื่องของปัจเจกเราคิดเสมอว่าบางคนจะชมว่าร้านเราอร่อยแต่ก็จะมีคนบางกลุ่มว่าชมร้านเราไม่อร่อยแต่สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันคือว่าเราจะมีความหอมให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าจะต้องพอใจกับสิ่งที่เขามาคือว่าถ้าเขาว่าไอ้นี่ไม่อร่อยได้ไม่อร่อยแล้วก็มีตัวอื่นให้เขาเลือกนะฮะ
ตอนนี้มานั่งกินในร้านในคนกินเต็มร้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมมาเนี่ยแนะนำว่าลอง create เมนูได้ด้วยตัวเองข้าวหน้าไก่ก็เพิ่มเกี๊ยวทอดได้เห็นไหมครับนะหรือจะสั่งเป็นเกาเหลาหน้าไก่แบบนี้กระเพาะปลาจะใส่ปูใส่เป็ดพะโล้อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเป็ดพะโล้เอาไปผัดฉ่าก็ได้หรือว่าอันนี้เนี่ยฮะ ที่ทำไปทำมาเป็นที่ฮิตเลยก็คือบะหมี่เกี๊ยวน่องเป็ดตุ๋นใส่ปูลองดูนะครับหกสิบแปดเมนูสิบสี่ท็อปปิ้งแล้วก็ cross ไป cross มาก็คือไขว้ไปไขว้มาได้ตามใจชอบเลยเป็ดนุ่มจริงนี่ต้องยอมรับ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเบื่อนะฮะแม่เมนูนี้ก็ไม่ถูกใจลองมาสอรุ่งโรจน์ครับมีหกสิบแปดเมนูท็อปปิ้งสิบสี่หน้าที่สำคัญเลือก mix and match หรือสร้างเมนูได้ด้วยตัวเองด้วยวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกมอบให้ทำอาหารหอมอร่อยทุกจานเลยนะครับและยังมีตุ๊กตาตีกวักจากน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกและก็รายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบไว้ช่วยเรียกลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมครับครับขอบพระคุณมากครับ
ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจากน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก